แค้นถามได้บ่
พ่อบอกเลยว่าพ่อบ่เคยมีความลับกับแคน ถามพ่อได้ทุกเรื่อง
แม่แค้นอยู่ไส พ่อ ถ้าพ่อเขียดไอ้แค้นกะตีแค้นโลด
แค้นรู้ได้ยังไงว่าพ่อเขียนให้แค้น
แกพ่อเอาแต่ยาง บ่เว้ากับแค้นจะค่ำ
พ่อกำลังคิดหาวิธีว่าสิสอนแค้นแบบไหน ว่าการทำลายคนอื่นมันบ่ดี
ก็นุกุลว่าฮอนแม่พึ่งบ่ดี
แค้น ถ้าเกิดว่าแค้นถูกซกแบบนุกูลน่ะ แค้นสิรู้สึกจั่งใดลูก การทำลายคนอื่น มันบ่แม่นทางแก้ปัญหา แค้นลองคิดหาวิธีว่าถ้าเกิดว่าพ้อเหตุการณ์แบบนี้ แค้นสิแก้ไขปัญหาจั่งใดแค้นบอกพ่อกันนะ
ถ้าสั่น แค้นสินับหนึ่งฮอดร้อยก็ได้
แม่น แค้นต้องนับหนึ่งฮอดร้อย อดทนให้มันได้หลายที่สุด เฮ็ดได้บ่ล่ะ
ได้อยู่แล้ว
สัญญากับพ่อได้บ่ล่ะ ต่อไปว่า สิบ่ให้ครูเอิ้นพ่อมาโรงเรียนในเรื่องแบบนี้อีก
ครับ พ่อ แค้นถามได้บ่
แค้นถามได้ครับ พ่อบอกเลยว่าพ่อบ่เคยมีความลับกับแค้น ถามพ่อได้ทุกเรื่อง
แม่แค้นอยู่ไส
แม่แค้น อยู่ในใจพ่อ หลอกแค้นล่ะลูก แม่อยู่ไส
อยู่ในใจ
แม่น แม่อยู่ในใจของเราสองคน จำไว้เด้อลูก กลับบ้านเราดีกว่าปะ
ครับ
พ่อจ๋า แม่ของหนูอยู่ไหน แม่ยังอยู่ใช่ไหม ทำไมบอกเคยพ่อนา
ลูกเอ๋ยพ่อกำลังพาเจ้าตามหา
หนูอยาก